โชคุปังจากแป้งข้าวเจ้าอเนกประสงค์ตราไรซ์เดลี่นุ่มหอมมากๆ เรามาเริ่มต้นทำยูดาเนะก่อนนะครับ ยูดาเนะจะเป็นแป้งกวน ใช้แป้งข้าวเจ้าอเนกประสงค์ตราไรซ์เดลี่ 30 กรัมกับน้ำเปล่า 150 กรัม กวนขึ้นมาจนมีลักษณะข้นหนืดแบบนี้ จากนั้นก็นำไปพักไว้ 1 คืน แล้วเราก็มาผสมส่วนผสมกันครับ ใช้แป้งข้าวเจ้าอเนกประสงค์ตราไรซ์เดลี่ 300 กรัม แป้งข้าวเหนียว 200 กรัม ผสมกับนมผงอีก 15 กรัม แล้วก็น้ำตาล 70 กรัม จากนั้นก็ใส่แป้งกวนยูดาเนะที่เราพักไว้ลงไป แล้วก็ตามด้วยของเหลวครับ ของเหลวก็จะมีนมจืด 100 กรัม ไข่ไก่ใช้เบอร์ 2 นะครับ ใส่เข้าไปอีก 2 ฟอง แล้วเราก็นำส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยตีให้เข้ากันด้วยหัวตะขอ ตอนแรกก็ใช้เบอร์อ่อนๆก่อนนะครับ เบอร์ 2 หรือเบอร์ 3 ก็ได้ประมาณ 10 นาที พอเข้ากันแล้วเราก็ใส่ยีสต์ลงไปอีก 7 กรัม แล้วก็ในส่วนของเกลืออีก 10 กรัม ตีต่อด้วยความเร็วกลางๆนะครับ อีก 10 นาที แล้วเราก็ใส่เนยลงไปอีก 50 กรัม ตีต่อไปอีก 1 ชั่วโมง จากนั้นก็ลองมาทดสอบดู ขึงออกมาดูก็จะเป็นฟิล์มลักษณะแบบนี้นะครับ พักไว้ครับอีก 1 ชั่วโมง จากนั้นก็โรยแป้งนวลลงบนโต๊ะ แล้วก็นำแป้งเนี่ยมาตบไล่อากาศออก แบ่งเป็นก้อนนะครับ จากนั้นก็ปิดเอาไว้ อย่าให้โดนลม แล้วพักต่ออีก 30 นาที เมื่อครบตามกำหนดเวลาเราก็นำมารีดออกมาเป็นม้วนๆ แล้วก็นำมาขึ้นรูปอัดแน่นๆ อบไฟ 200 องศาเป็นเวลา 20 นาที ทาไข่ก่อนก็ได้นะครับ จะได้หอมๆ หรือจะทาเนยก็ได้ ก็จะสำเร็จเรียบร้อยออกมากลายเป็นโชคุปังแป้งข้าวเจ้านุ่มๆ หอมอร่อย ต้องลองไปทำตามกันดูแล้ว